ขอคำแนะนำครับ上班แปลว่าทำงานกับ工作แปลว่าทำงานใช้ต่างกันยังไงนะคะ จริงๆทั้ง上班แล้วก็工作เนี่ยแปลว่าทำงานได้ทั้งคู่เลยค่ะน้องเป็น verb ได้ทั้งคู่เลยนะคะ แต่ว่า工作เนี่ยเป็นคำนามก็ได้แปลว่างานค่ะ ตรงนี้上班ใช้แทนไม่ได้ ตัวอย่างเช่น ถ้าเป็นการทำงานที่เป็น verb นะ อย่างเช่น我去工作ฉันไปทำงาน我去上班ฉันไปทำงาน ใช้แทนกันได้เลยค่ะ แต่工作ที่แปลว่างาน อันนี้上班ใช้แทนไม่ได้ อย่างเช่น你找到工作了吗คุณหางานได้หรือยัง คุณหางานเจอหรือยังอะไรอย่างเงี้ยค่ะสมมติหางานอยู่เนาะ我在找工作ฉันกำลังหางาน你找到工作了吗คุณหางานได้หรือยัง เราจะถามว่า你找到上班了吗แบบนั้นไม่ได้ค่ะ แล้วก็คำว่า上班เนี่ยแปลว่าเข้างานก็ได้ ตรงข้ามกับ下班ที่แปลว่าเลิกงาน แล้วก็加班ก็คือทำโอ值班คือแบบเข้าเวรอะไรอย่างเงี้ยค่ะ นี่แหละค่ะทุกคนทำไมต้องจำ词性ชนิดคำ เพราะว่ามันจำเป็นมากๆในการที่เราจะแยกคำศัพท์ออกจากกัน词性很重要โอเคมา词性คือชนิดคำค่ะ เป็นคำกริยา เป็นคำแบบคุณศัพท์ เป็นคำบุพบท หรือว่าเป็นคำอะไรก็ตามต่างๆนานาอย่างเงี้ยค่ะ มันจะเป็นการแยกคำศัพท์ออกจากกัน และคำศัพท์คำเดียวเนี่ยสามารถไปได้หลายอย่างด้วย เพราะฉะนั้นค่อยๆค่อยๆจำไปนะคะ และอย่าลืมแต่งประโยคเยอะๆ ที่สำคัญที่สุดคือใช้จริงค่ะ ให้มันจำผ่านการใช้